Explainer เล่าตั้งแต่ต้นเรื่องพอดแคสต์จากสำนักข่าว Today สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Today Explainer Podcast จากสำนักข่าว Today ที่จะนำข่าวสารสาระมาเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบให้คุณเข้าใจในรวดเดียวเหมือนเช่นเคยนะครับ Today Explainer ใน EP นี้เราจะพูดถึงกรณีของรถไฟฟ้าสายสีส้มครับที่สร้างสถานีเกือบจะเสร็จแล้วนะครับคนไทยเนี่ยจะยังไม่ได้ใช้อีกพักใหญ่เลยเพราะการประมูลหาบริษัทเดินรถมีแนวโน้มครับว่ารฟม.อาจทำการฮั้วกับเอกชนรายหนึ่งจนเรื่องนี้ทั้งพรรคก้าวไกลแล้วก็นายชูวิทย์ กมลวิศิษฏ์ออกมาโจมตีอย่างดุเดือด เรื่องราวเป็นอย่างไรเราจะอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดเช่นเคยนะครับ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในปี 2560 นะครับคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มขึ้นมาครับโดยจะมีทั้งหมด 28 สถานีนะครับโดยรถไฟฟ้าสายนี้จะผ่านจุดสำคัญในกรุงเทพหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลศิริราชอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสนามราชมังคลากีฬาสถานยาวไปถึงมีนบุรีร่มเกล้ารวมระยะทางเนี่ย 35.9 กิโลเมตร นอกจากนั้นยังมีจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายอื่นๆมากมายเลยนะครับทั้ง BTS MRT และก็ Airport Link ดังนั้นสายสีส้มถือได้ว่าเป็นเส้นทางแห่งอนาคตที่จะทำให้การเดินทางของประชาชนมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ การก่อสร้างเส้นทางสายสีส้มจะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับคือส่วนตะวันตกจากบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมีจำนวน 11 สถานีเป็นรถใต้ดินทั้งหมด ขณะที่อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนตะวันออกนะครับจากศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงเคหะร่มเกล้ามีจำนวน 17 สถานีเป็นรถใต้ดิน 10 สถานีและเป็นสถานียกระดับ 7 สถานี ด้วยความที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่นะครับแล้วก็ต้องใช้งบประมาณเกือบ 200,000 ล้านบาททำให้ภาครัฐจ่ายเงินคนเดียวไม่ไหวครับดังนั้นการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มจึงใช้รูปแบบที่เรียกว่า PPP Net Cost นั่นก็คือรัฐบาลจะเปิดสัมปทานให้เอกชนเข้ามาช่วยลงทุนในเรื่องการโยธาก่อสร้างสถานีในส่วนตะวันตกนะครับเอกชนเจ้าไหนชนะการประมูลจะได้สิทธิ์เก็บรายได้จากการเดินรถและค่าโฆษณาของทุกสถานีในสายสีส้มทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกเป็นระยะเวลา 30 ปีด้วยกัน รัฐบาลนำโดยการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ตัดสินใจออกประกาศเชิญชวนหรือว่าขายซองประมูลโดยมีหลักเกณฑ์ดูราคาเป็นหลักนะครับหมายถึงว่าถ้าเอกชนเจ้าไหนพร้อมก่อสร้างระบบโยธาโดยขอเงินสนับสนุนจากรัฐน้อยที่สุดและตอบแทนเงินคืนให้รัฐมากที่สุดในเวลา 30 ปีก็จะเป็นผู้ชนะในการประมูลครั้งนี้นะครับ โดยในบรรดา 10 บริษัทที่ขอซื้อซองประมูลนั้นพรรคก้าวไกลได้เปิดเอกสารข้อมูลระบุว่าข้อเสนอจากบริษัท BTS มีราคาดีที่สุดครับนั่นคือขอรับเงินสนับสนุนจากรัฐ 79,820 ล้านบาท และสัญญาว่าจะตอบแทนคืนรัฐใน 30 ปีเป็นจำนวน 10,145 ล้านบาท รวมแล้วรัฐบาลจะใช้เงินภาษีของประชาชนเพียง 9,675 ล้านบาทเท่านั้น ในการทำให้สถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์และมีคนจัดการเดินขบวนรถไฟฟ้าตลอด 30 ปี อย่างไรก็ตาม 1 เดือนหลังจากขายซองประมูลรฟม.ตัดสินใจเปลี่ยนเกณฑ์กระทันหันครับจากเดิมที่จะวัดกันตรงๆว่าใครโดยอิงเรื่องใครเสนอเงินมากที่สุดกลับเปลี่ยนแนวทางเป็นว่าผู้ชนะประมูลจะอิงจากประโยชน์ทางการเงิน 70% และข้อเสนอทางเทคนิค 30% ด้วยกัน โดยข้อเสนอทางเทคนิค 30% นั้นคุณจะได้คะแนนก็ต่อเมื่อเคยมีประสบการณ์ในการขุดอุโมงค์ลอดแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเคยก่อสร้างสถานีรถไฟใต้ดินในประเทศมาก่อน ปัญหาก็คือ BTS ไม่เคยทำสถานีรถไฟใต้ดินมาก่อนนะครับแปลว่าต่อให้ยื่นประมูลมาก็แพ้อยู่ดีเพราะไม่ได้คะแนนข้อเสนอทางเทคนิค 30% ดังกล่าวนี้ มีเสียงวิจารณ์จากสังคมนะครับว่าการเปลี่ยนเกณฑ์ของรฟม.เป็นการขัดขวางผู้ประมูลรายอื่นแล้วก็ล็อกเป้าให้กับบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพหรือว่า BEM ที่มีบริษัทช.การช่างเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่หรือไม่เนื่องจากเป็นบริษัทที่เคยก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินมาก่อนแล้วจึงได้คะแนนทางเทคนิค 30% ในขณะที่ผู้ประมูลเจ้าอื่นๆจะไม่ได้คะแนนพิเศษตรงนี้เลยซึ่งในการประมูลที่สูสีกันนั้นการมีคะแนนโบนัส 30% จาก 100% ก็ถือได้ว่าเป็นตัวชี้วัดความแตกต่างแล้วนะครับ โดยทาง BTS จึงทำการฟ้องร้องทันทีครับฟ้องต่อศาลเลยว่าทางรฟม.เปลี่ยนเกณฑ์โดยไม่สุจริตนั่นทำให้การประมูลไม่สามารถดำเนินต่อไปได้เพราะต้องรอให้ศาลปกครองพิจารณาก่อน สุดท้ายในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ทางรฟม.ตัดสินใจล้มกระดานโดยการยกเลิกการประมูลทิ้งไปเลยครับโดยให้เหตุผลว่าถ้าต้องรอศาลตัดสินซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่การก่อสร้างก็จะล่าช้าประชาชนก็จะเสียผลประโยชน์ดังนั้นจึงขอล้มของเดิมและจัดการประมูลรอบใหม่ขึ้นมาในวิธีนี้จะง่ายกว่าโดยในปีพุทธศักราช 2565 รฟม.ตัดสินใจเปิดซองประมูลอีกครั้งนะครับโดยคราวนี้กำหนดหลักเกณฑ์ชัดเจนแต่แรกว่าจะอิงเรื่องราคา 70% และเทคนิค 30% การตั้งเกณฑ์แบบนี้เป็นการตัดเอกชนแทบทุกเจ้าออกไปหมดครับรวมถึง BTS ด้วยเนื่องจากในประเทศไทยมีเพียงไม่กี่บริษัทเท่านั้นที่เคยมีประสบการณ์ก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินมาก่อน ผู้ซื้อซองในการประมูลรอบ 2 เหลือเพียง 2 เจ้าเท่านั้นนะครับก็คือ BEM และอีกบริษัทก็คืออิตาเลียนไทยหรือในชื่อย่อก็คือ ITD สส.สุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิจากพรรคก้าวไกลตั้งข้อสังเกตนะครับว่า ITD เข้ามายื่นข้อเสนอในฐานะคู่เทียบหลอกครับคือทำให้สังคมได้เห็นว่ามีการแข่งขันกันอยู่บ้างนะไม่ได้มี BEM อยู่เจ้าเดียว สส.สุรเชษฐ์กล่าวว่า ITD ไม่มีคุณสมบัติจะเข้าประมูลแต่แรกแล้ว เพราะว่าบริษัทที่เป็น partner ในดีลนี้อย่าง Incheon Transit Corporation ก็ไม่เคยทำรถใต้ดินมาก่อน เหมือนจงใจมาแพ้ แล้วตัวเลขเงินที่ ITD ขอเงินสนับสนุนจากรัฐก็สูงถึง 102,635 ล้านบาท ซึ่งรฟม.ประกาศแต่แรกแล้วว่ามีงบให้เพียง 96,012 ล้านบาท คือยื่นซองไปแบบไม่คิดว่าจะชนะเลยด้วยซ้ำ เมื่อ ITD แทบจะไม่มีศักยภาพในการต่อสู้นะครับทำให้เหลือเพียง BEM เจ้าเดียวเท่านั้นที่อยู่ในเกมนี้ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือข้อเสนอจาก BEM คราวนี้เทียบเคียงกับข้อเสนอของ BTS เมื่อปี 2563 ไม่ได้เลยแม้แต่น้อยครับ โดย BEM ของเงินสนับสนุนจากรัฐบาลในการโยธาเป็นตัวเลข 81,871 ล้านบาทนะครับ จากนั้นให้คำสัญญาว่าจะคืนกำไรให้รัฐตลอด 30 ปี เป็นจำนวน 3,583 ล้านบาทครับ หมายความว่าถ้าหากรฟม.ตอบรับข้อเสนอของ BEM จะทำให้รัฐใช้เงินภาษีของประชาชนทั้งสิ้น 78,288 ล้านบาท หากเทียบตัวเลขของ BTS ที่ยื่นให้ในปี 2563 รัฐจะใช้ภาษี 9,675 ล้านบาท แต่ตัวเลขของ BEM ในวันนี้ รัฐต้องใช้ภาษี 78,288 ล้านบาท หมายความว่าแทนที่รัฐจะประหยัดภาษีของประชาชนไปได้ 68,613 ล้านบาท ด้วยการเลือกข้อเสนอของ BTS กลับเปลี่ยนเกณฑ์แล้วยอมควักจ่ายเงินเกือบ 70,000 ล้านบาทแทน แล้วไปเลือก BEM จากประเด็นนี้ทำให้สส.สุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิได้ยื่นฟ้องกับศาลปกครองกลาง ว่าการประมูลรอบ 2 มีความไม่ชอบ แต่ศาลปกครองไม่รับฟ้องนะครับ ล่าสุดอุทธรณ์ต่อไปให้ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยต่อ ขณะที่ BTS ก็ยื่นฟ้องที่ศาลปกครองเช่นกัน ว่ารฟม.ตั้งเกณฑ์การคัดเลือกเอกชนโดยไม่ชอบธรรมผิดกฎหมายฮั้วประมูล ตอนนี้รอคำวินิจฉัยจากศาลปกครองกลางอยู่นะครับ คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ที่ติดตามเรื่องนี้ได้เขียนวิจารณ์ว่าโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มมีการล็อกสเปคให้บริษัท BEM ที่มีช.การช่างเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ได้งานโครงการช่วงที่ 2 ไป มีการตั้งวอลลุ่มที่โรงแรมใหญ่แถวซอยรางน้ำโดยครูใหญ่ห้อย 120 เจ้าตำนานอยู่เบื้องหลังคอยบงการ คุณชูวิทย์บอกว่าโครงการนี้ BTS ถูกเตะออกเพราะคู่ค้าผู้รับเหมาคือซิโนไทยยังไม่มีผลงานที่สร้างเสร็จเรื่องอุโมงค์และรางกับรัฐไทย วางแผนได้เนียนดีแท้ แถมอิตาเลียนไทยยังเสนอราคาแบบไม่อยากทำคือเอาเงินรัฐแสนกว่าล้านทั้งที่รฟม.กำหนดให้ใช้เงินจากรัฐได้ไม่เกิน 90,000 ล้าน ส่วน BEM กับช.การช่างเสนอ 70,000 ล้าน ได้งานแบบไฮโลเปิดถ้วยแทง ล็อกคอตีเข่าไว้ 2 ชั้น คุณชูวิทย์ยังเปิดเผยเอกสารอีกด้วยนะครับว่าย้อนกลับไปในปี 2562 ช่วงที่มีการเปลี่ยนเกมประมูลครั้งแรก บริษัท BEM ได้ส่งจดหมายเชิญ ให้พนักงานของบริษัทรฟม.ไปศึกษาดูงานที่ประเทศออสเตรีย จึงมีคำถามว่านี่แสดงถึงความสนิทสนมส่วนตัวของ BEM กับรฟม.หรือไม่ และอาจส่งผลต่อการโยงไปถึงการเอื้อประโยชน์กับโปรเจกต์รถไฟฟ้าสายสีส้มหรือเปล่า เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะครับ แต่ว่าจนถึงตอนนี้อยากชวนทุกคนกดติดตามช่องพอดแคสต์ของสำนักข่าว Today ครับ เรามีทั้งช่องของสำนักข่าว Today ที่มีหลากหลายรายการเลยนะครับ ทั้งรายการต่างประเทศ รายการธุรกิจ แล้วก็รายการอื่นๆ หรือว่าพอดแคสต์จากช่อง Explainer ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีการจับตาจากสื่อมวลชนนะครับว่ารัฐบาลจะเร่งพิจารณาเพื่อตอบตกลงข้อเสนอประมูลของ BEM ก่อนการยุบสภาหรือไม่ เพื่อเป็นการทิ้งทวน อย่างไรก็ตามในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 14 มีนาคม 2566 ได้ข้อสรุปนะครับว่าจะยังไม่นำวาระนี้เข้ามา เนื่องจากยังมีคดีความที่รฟม.ถูกฟ้องยังคงคั่งค้างอยู่ นอกจากนั้นยังไม่สามารถตอบประชาชนได้อย่างชัดเจนด้วยนะครับว่าทำไมต้องจ่ายภาษีเพิ่มจากเดิม 68,613 ล้านบาท ด้วยการไปเลือก BEM ในคราวนี้ คุณวิษณุเครืองามกล่าวยอมรับนะครับว่าการอนุมัติวงเงินและตกลงผู้ชนะประมูลรถไฟฟ้าสายสีส้มจะไม่ทันในรัฐบาลชุดนี้แล้ว และต้องไปจัดการกันต่อหลังการเลือกตั้งต่อไป ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลก็ออกมายืนยันนะครับว่าอย่าไปซีเรียส ถ้าไม่จบในรัฐบาลนี้ก็ต้องจบในรัฐบาลหน้า ท่ามกลางคำวิจารณ์อย่างดุเดือดนั้นทางฝั่ง BEM นำโดยนายพงศฤษตันติสุวนิชกุล กรรมการบริหารบริษัทได้ชี้แจงนะครับว่า BEM ทำขั้นตอนทุกอย่างอย่างถูกต้อง และถ้าได้รับการอนุมัติก็จะเริ่มงานได้ทันที โดยมีแผนจะสร้างทุกอย่างให้เสร็จใน 6 ปีครับ ขณะที่เรื่องของการถูกกล่าวหาใดๆนั้นพร้อมชี้แจงความโปร่งใสทั้งหมด แต่ถ้าถูกกล่าวหาแรงจนเกินไป ก็อาจต้องใช้สิทธิ์ปกป้องตัวเองตามกฎหมายบทสรุปของเรื่องนี้เมื่อการตกลงหาผู้ประมูลยังไม่สำเร็จนะครับทำให้รถไฟฟ้าสายสีส้มจะสำเร็จล่าช้าไปอีก แผนเดิมจะเปิดใช้การส่วนตะวันออกในเดือนสิงหาคม 2568 ก็มีแนวโน้มที่จะเลื่อนไปนะครับ ผู้ที่เสียหายก็คือประชาชนที่ไม่ได้ใช้บริการขนส่งมวลชนเสียทีนั่นแหละครับทั้งที่สถานีหลายแห่งเสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วด้วยนะครับ เช่นเดียวกับส่วนตะวันตกที่กว่าจะสร้างแล้วเสร็จอาจต้องใช้เวลา 10 ปีเป็นอย่างน้อยอย่างไรก็ตามการทำให้การประมูลเป็นไปอย่างโปร่งใสไม่มีการล็อกผลไม่มีการฮั้วก็สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะตัวเงินส่วนต่าง 68,613 ล้านบาทคือภาษีของประชาชนที่ไม่ควรถูกใช้เพื่อสนับสนุนเอกชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่แรกอยู่แล้วแหละครับ และทั้งหมดนี้คือ Today Explainer ใน EP นี้นะครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารสาระที่เราสรุปมาให้เข้าใจง่ายๆ ตั้งแต่ต้นจนจบแบบนี้ ได้ทางทุกช่องทางของสำนักข่าว Today นะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ
สำนักข่าว Today MakeTomorrowTODAY.